สวัสดีครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้อ่าก็เป็นโอกาสดีนะครับ ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการอ่าใส่ปุ๋ยนะครับเฮ็ดจังไดนะครับใส่ปุ๋ยอ่า ผสมแบบใด จังสิได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับหัวมาหัวมันใหญ่นะครับหรือว่าการเจริญเติบโตดีนะครับเฮาสิใส่แค่สองตัวนะครับ สูตรเคล็ดลับตัวนี้นะครับใส่ได้ผลดีนะครับอ่าบางคนก็ บ่คาดคิดว่าปุ๋ยสองตัวนี่เอามาบวกใส่กันนะครับใส่แค่สองตัวนี่นะครับก็สามารถเพิ่มนะครับเพิ่มจำนวนปริมาณหัวมันน้ำหนักดีนะครับ แป้งดีเปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับผสมแค่สองสูตรนี่ ก็สามารถ เพิ่ม น้ำหนัก เพิ่มจำนวนนะครับต่อไร่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม อ่ะ สรุปแล้วนะครับก็คือใส่ สองสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ บวก ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับผสมใส่กัน บางคนก็ บ่น่าจะคิดว่า มันจะได้ผลนะครับผม อ่าเลยลองเบิงนะครับได้ลองเบิงแปลงอ่าสองไร่นะครับปริมาณนะครับเพิ่มมากขึ้นจากเก่าอยู่ครับพี่น้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากนะครับช่วงระยะแรกๆนะครับเขาใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับอัดลงไปเลยนะครับ ในช่วงระยะหนึ่งถึงสามเดือนนี่นะครับหนึ่งถึงสามเดือนนี่ หยอดปุ๋ยยูเรียนะครับหยอดปุ๋ยยูเรีย หรือว่าใส่ปุ๋ยยูเรียไปเรื่อยๆนะครับเร่งการเจริญเติบโตในช่วง สองถึงสามเดือนนี่นะครับเพิ่นสิเริ่มมีหัวครับพี่น้อง ปีนี้นะครับได้มาลงคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่นะครับอ่ามันที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับกำลังนะครับกำลังจะได้อ่า เข่าสองเดือนนะครับเข่าสองเดือนนะครับเพราะว่าปีนี้ปลูกมันนี่อ่ามันสิปลูกเป็นช่วงเป็นช่วงครับเพราะว่า มันดีอีกอย่างหนึ่งนะครับได้เปรียบเทียบให้พี่น้องได้ได้เบิ่งนะครับว่า มันนี่ในระยะช่วงนี้มันมีหัวบอนะครับ อ่าระยะสองเดือนนะครับ เริ่มมีหัวครับมันนี่เริ่มมีหัวนะครับ การใส่ปุ๋ยแปลงนี่คือใส่ปุ๋ยยูเรียครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยยูเรียหยอดนะครับ หยอดปุ๋ยยูเรียอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเคยเฮ็ดมานี่ บ่ได้ลงคลิปเพราะแต่เริ่มมาเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับประสบการณ์ที่ได้รับมากะ เลยเอามาถ่ายทอดนะครับเอามาเว้า อธิบายพยายามอธิบายให้พี่น้องนี่ที่เขามาฟังนี่ให้เข้าใจนะครับให้เข้าใจกันนะครับว่า ระยะเริ่มต้นนี่จะใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับระยะเริ่มต้นนี่ใส่ปุ๋ยยูเรียนะ หยอดไปเรื่อยๆครับพี่น้องหยอดบางคนก็มีปุ๋ยกลุ่มหมู่บ้านนะครับกองทุนหมู่บ้านเพิ่นเอามานะครับอ่าก็เป็นสมาชิกเพิ่นก็ต้องได้ใส่นะครับ ปุ๋ยยูเรียตัวนี้นะครับมันมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับเอามาหยอดนะครับ หยอดเร่งการเจริญเติบโตของต้นมันนะครับ เร่งการเจริญเติบโตของต้นมัน แล้วบัดที่นี่นะครับเร่งไปเร่งไประยะเวลาอยู่ประมาณ สามเดือนนะครับสามเดือน เฮ็ดจังไดบาทนี่นะครับเฮ็ดจังไดบาทนี่ เอาปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับเข้ามารวมเข้ามารวมก็คือหมายความว่า เอามาผสมนะครับเอาเข้ามาผสมซะก่อนก่อนเฮาสิหยุดการใส่ของปุ๋ยยูเรียลงโดยอ่า อย่าเฝ้าไปหยุดนะครับ เฮาสิเริ่มเฮาเฮาสิเริ่มเบาลงจักหน่อยก็คือเอามาผสมนะครับ ปุ๋ยยูเรียนี่ สอบหนึ่งนะครับห้าสิบกิโลกรัมนะครับ เอามาผสม นะครับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ต่อสองกระสอบนะครับ ลดการใส่ปุ๋ยยูเรียลงแน่นิดนึงนะครับผม ปุ๋ยสองสูตรนี่เอามาผสมใส่กันหลักกระหยอดช่วงหลังสามเดือนไปแล้วนะครับช่วงระเบิดหัวต้องผสมปุ๋ยยูเรียไปนํนะครับให้มันได้ต้นได้ใบนะครับใบมันงามมันก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ อ่า ใบนี่นะครับมันสิสังเคราะห์แสงนะครับ มันสิเฮ็ดให้สร้าง สร้างแป้งสร้างอ่าทุกอย่างนะครับเพิ่มปริมาณหัวนะครับน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามันนี่ก็คือมันต้องอาศัยใบน้ำนะครับบอนว่าเฮาสิหยุดชะงักโดยการที่บ่ใส่ปุ๋ยยูเรียควบคู่ไปเลยนะครับเฮาต้องเอามาผสมนะครับพี่น้อง นะครับสังเคราะห์แสงแล้วก็เพิ่นสิเป็นระบบของเพิ่นดอกนะครับกลไกของ ทางพืชนะครับ ใบเพิ่นที่งามนะครับแล้วก็ รับแสงแดดเข้าไปสังเคราะห์แสงนะครับทางวิชาการนะครับเว้าทางวิชาการในจักหน่อยนะครับอ่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดก็เรื่องของเพิ่นนะครับกินเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องเอาปุ๋ยยูเรียมารวมนํนะครับ ปุ๋ยยูเรียมารวมน้ำนี่ก็ บอกง่ายว่าให้เพิ่นเขียวงามไปคือกันนะครับแล้วก็เพิ่นให้กินให้เต็มที่นะครับแล้วก็ได้ลงหัวบาดนี้นะครับ สองเดือนเพิ่นเริ่มมีหัวแล้วนะครับพี่น้องที่ผมขวดให้เบิ่งในตัวอย่างนะครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งว่ามีหัวล่ะนะครับทออ่านิ้วมืออ่าทอสองนิ้วแล้วนะครับก็ถือว่าใหญ่นะครับบางหัวก็ทอแขนเล็กหน่อยเลยได้สองเหรียญสองเหรียญกว่าๆนี่นะครับ บาทนี้เฮาก็เลยว่าการที่จะระเบิดหัวมันเฮาก็ต้องใส่ ปุ๋ยมามามาซอยเพิ่นระเบิดหัว เฮาปล่อยไปก็ใหญ่คือกันครับแต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มที่แต่ว่านะครับถ้าเฮามีถาดอาหารหรือว่าปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ เป็นถาดอาหารโดยตรงในการระเบิดหัวนะครับเอามาใส่ รวมเข้าไปนำ ก็จะเฮ็ดให้หัวมันขยายโตได้ดีน้ำหนักดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งดี นั่นคือเหตุผลที่เฮาเอาปุ๋ยเข้ามารวม ตั้งแต่พ่อแต่แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่บนบ่เคยได้ใส่ปุ๋ยหรอกครับพี่น้อง เออ เพิ่นปลูกจังไดเพิ่นก็ปลูกจังซั่นครับสมัยก่อนเนาะก็งามคือกันนะครับต้นใหญ่คือกันแต่ว่าซุมื้อนี้นะครับ อ่า ทางเกษตรเพิ่นก็แนะนำปุ๋ยตัวนั้นตัวนี้เพิ่นก็ทดสอบทดลองมาแล้วใส่ได้ผลกับมันเพิ่นก็แนะนำออกมานะครับสรุปแล้วก็คือปุ๋ยไนโตรเจนเร่งการเจริญเติบโตนะครับปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็คือระเบิดหัวมันนะครับเฮ็ดให้หัวมันมีน้ำหนักขยายตัวได้ดีเฮาก็เอามาใส่ร่วมนะครับกับวิชาการนะครับเอาประสบการณ์ที่ อ่าเคยเฮ็ดมากับพ่อกับแม่แต่น้อยนะครับ ก็เอามาผสมผสานบวกใส่กันนะครับเฮ็ดให้มันเป็นอ่าให้มันมี ประสิทธิภาพให้มันเฮ็ดให้ได้เพิ่มขึ้นหลายนะครับให้จำนวน เปอร์เซ็นต์แป้งดี ให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีให้ขายได้หลายๆตันนะครับปกติพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดนั่นนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาเฮ็ดได้ไร่ละสามตันสี่ตันโดยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่เฮาหันมาใส่ปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารเข้าไปนะครับ อ่าได้ไร่ละหกตันเจ็ดตันมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมมันก็ต้องเพิ่มปริมาณเนาะเพราะว่าปุ๋ยเฮาก็เฮ็ดให้เฮ็ดสวนมาบ่เคยได้ใส่จักเทียนะครับเฮาก็ อ่า คือบอกง่ายๆว่าธาตุอาหารเริ่มลดหน่อยลงนะครับ เฮาก็ต้องเอามาใส่รวมนะครับก็จะเฮ็ดให้ปริมาณได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเหตุผลที่เฮาใส่ปุ๋ยได้เพิ่มมากขึ้นแต่เฮาเอามาผสมนะครับให้มันถูกสูตร นะครับ จึงจะได้นะครับ ผสมถูกสูตรนะครับ ก็สิได้หลายขึ้นนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับหัวใหญ่หัวดกหัวยาวนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ เอาเข้ามาร่วม ในการว่าเฮาใส่ปุ๋ยถ้าผสมได้ถูกสูตร การระเบิดหัวได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ถือว่าสูตรนี้ก็คือเอา สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับหลังจากสามเดือนไปแล้วเอามาบวกกันกับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับจะได้เพิ่มปริมาณ จำนวนต่อไร่เพิ่มมากขึ้นบางคนได้ไร่ละสี่ตันห้าตันบางคนได้ไร่ละห้าตันหกตันมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากเก่าแน่นอนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดิน แต่ละ โซนแต่ละไฮบ่คือกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเฮาดินเฮาพังเฮาก็ต้องบำรุงนะครับอาจจะมีคลิป ที่บอกว่าการบำรุงดินนี่ นะครับเฮ็ดจังไดนะครับผม คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำวิธีการระเบิดหัวเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนเฮ็ดให้หัวมันใหญ่หัวมันดกหัวมันยาวนะครับใส่สองสูตรนี้ถือว่าโอเคครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ